ปลาเอียงนอ เอาเป็นปลาอย่างนอ <coughs> ปลาหลง <laughs> ขอบคุณปลาหลง <laughs> ปลาเอียงนอ ลืม ขอบคุณเด้อพี่น้องเขาก็ให้กำลังใจ ขอบคุณมากมายนะคะ ปลาหลงปลาลืม ขอบคุณสิบเจ็ดท่านนะคะอันนี้กับปลาขะแยง อะไรครับ เป็นอะไรครับ ขาดตัวหน่อยเขาลานละวัน ขอบคุณทุกไลค์ทุก love ทุกกำลังใจนะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด love เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้านำเด้อ กดไลค์กด love กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าควรด้วยนะคะ
ได้ไหมคะ
อะไรครับ
ได้ไหม
หนูได้มากี่บาทลูก
เดี๋ยวเราก่อนนะพี่พะเยา
ฮะไปเหี่ยวอุ้ยสังวาเถอะ <laughs> ภาษาไทยไปเหี่ยววะสิ <laughs> ภาษาไทยไปเหี่ยววะสิ สองสี่หก ไปเหี่ยวทำไมไกลแท้ ไปห่อเดียวนะครับ
ที่ว่ายังทำ
ครับกับปีโป้สองอัน เดี๋ยวต้องไปเอาตังค์มาใหม่ถึงจะได้เยอะๆ ขอบคุณทุกคนแรงแรงใจนะคะเบาขึ้นเบาขึ้น เล็บสอง เก็บป้า ป้าแหป้ามองได้มาซ้ำนี่ละนี่ขอบคุณสามสิบท่านสามไลค์สามเลิฟนะคะ ไปเนาะมากดไลค์กดเลิฟให้ป้า ขอบคุณหลายเด้อจ้ะเด้อ มื้อนี้เบาขึ้นบ่ได้ไปขับรถอีกกี่มื้อนี้ ขับรถตลอด เดินสายตลอดเลย ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกเลิฟนะคะทุกการรับชม <coughs> วันๆของป้าก็จะประมาณนี้แหละ เห็นแต่ป้า <laughs> ไปคือเก่าครับ จ้าสู้ๆเด้อ ป้ามีเวลาป้าก็สิได้แวะมาให้กำลังใจ บางเทื่อก็บ่มีเวลา ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะขอบคุณพี่น้องสุภูสุขคน ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ป้าควรนะคะ แต่บ่แล้วแต่มื้อคืน ยุงกัดโพด ทางเนี้ยป้ากระดักโพ่งหมดยุงครบ
เป็นช่วย
โอ้ยเด็กๆทำไมไปโรงเรียนแต่เช้าจังเลย